แต่กะลุกไปแล้วอีนะ อาจารย์ที่สอนกำแขนมากแขนต้องจะกิน
หายไปไหนมาหูเดียวมันดีใจมันหายจะโมโห
เออดีดีใจจุบประภาพิษจมูกหายหมดเหรอ
อันนี้มันอยู่หมู่เดียวกันบ่เดียวก็ได้หมู่นี่จะได้ไปต่างจังหวัด
โอ้นี่ดังไฟละ
มันดีใจอีกอะเลยลืมบ้าที่จมูกหมด
เออเจ้าไปไหนบุหูกับซอยจีนไปท่าเลยไหม
ซอยจีนล้อซอยจีนล้อ
เออ
เจ้าซอยจีนล้อ
เมนูอย่างเนี้ย
เมนูย่างจีน
ย่างจีน
เจ้า ย่างจีนล้อเจ้าภาพเปิ่นเจ้าภาพเปิ่นไปอัน แจ้งความ
เมนูเผาหนัง
ผูกก็จะได้ไปคืนเงิน
เออแล้วดีใจก็
ดีใจกะดีใจต้อยเปิ่นเอาระหว่างวิ่งลูกบ้านมา
เออ
แล้วก็ว่าดูมวยแล้วก็ วิ่งมา โอ้
แล้วบ่ได้แขน
เออ
ออกไปมาไปมาวนเวียนจากนี่แหละ
คนถูกหวยนะ
เออ
เอิญบอกหมดเลยไหมก็
ก็หมู่นี่ก็อันนี้เขาดูดูเขาดูดูอีกไปดูกันกัน
ดีใจก็ขึ้น
บางคนก็ถ่ายรูปเอาไว้
อืม
ดีใจกับเขาอดีตอบตแล้วก็เป็นผู้ช่วยแถม ผู้ช่วยก่อนเนาะผู้ช่วยก่อนผู้ช่วยก่อนอบตแถมอบตสมัย
เพราะเราเราเรามาไปเลี้ยงนะ
ถูกแปดสิบบาทแลกเงินหกล้าน ดีใจจังเลย หลานกำลังมา จะมี ใหญ่ดีใจด้วยเนอะ
สวัสดีเจ้า
จะได้ปะ ซื้อกี่ใบ
ใบเดียวเจ้า
ใบเดียวล่ะ
เจ้า
แล้วจะได้มาซื้อเล้งนี่นะครับ
บอกมันเป็นเลขที่บ้านเจ้า
อ๋อ
เลขที่บ้านไปเจ้าหาห้าเก้าแล้วบอกมี แล้วคนขายก็ว่า คนขายว่า มีมีเก้าห้าหรอป้าเอาเนี่ย มันมีร่างอย่างสักอย่าง
ตั้งตั้งใจไปซื้อนะ
หวยด้วยจะเอาตังค์ไปยัง
โอ้มีหลายอย่างเจ้านี่ก็เต็มนี่เหมือนกันเนาะ เอาไว้เป็นทุนของเนาะ
ลูกกระจบไปหมดแล้วมั้งก็
เจ้าลูกจุ๊บเจ้า
ไอ้ขอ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 ดูหวยหน่อย
ก็นะ
เออเออ
กันเด้อ
เนี่ยเอง เอาไปแต่ไหน
ตุ้ยตุ้ยมาถ่ายรูปได้อันเกียร์อย่ากำหนัก
มามายิ้มหน่อยยิ้ม
ได้ไปยืนถ่ายรูปเอาหลานเอาลูกมาถ่ายรูป
เอาหลานมาคุยเอา
ตุ้ยมาถ่ายรูปแม่ตุ้ยเลย มาถ่ายรูป
ยิ้มกันยิ้มกัน น้องเธอยิ้มกัน
ยิ้มหน่อยก็ได้
เร็ว ยิ้มคนเก่งยิ้มหน่อยต้องมือแปะๆกัน
ลูกเจ้าเลยนะ
อ๋อ
ที่สี่ก็ลูกอะ
แต่พระราชพิธีกระทักตัวนี่กระทักตัว อันนี้อ่ะ
ยิบอะไรอย่างนะ
ยิบหมวกเจ้า
วันหนึ่งได้สักกี่ใบยิบเนี่ย
ยิบตัวหลานเนาะนั่นเราให้นะได้วันสี่ห้าใบเจ้า
อ๋อ
รายได้ต่อวันด้วยยิบพาเนี่ย
มันหมดแน่นอนถ้าบางวันก็ได้ร้อยกว่าบาท ที่ได้หลาย
ก็ว่ามีภาระที่ว่าต้องส่งลูกเรียนอย่างเคยมี
นี่พ้นแล้วเจ้าพ้นละลูกนี่ได้ทำงานหมดละ
ทำทำงานอย่างพองนะครับ
นี่คนล่านี่เป็นนวกอยู่โรงพยาบาลเด่นเจ้าแล้วก็คนโตนี่เป็นครูเจ้า
อ๋อคนคนโตนี่เป็นผู้ชาย
ไม่ยิงเจ้า
ผู้หญิงตึงกูก็
เจ้าไม่ยิงตึงครู
เป็นครูแล้วเป็นพยาบาลเตย
เจ้า แต่ก่อนก็ตู้ ตู้ขนาดนั้นก็บ้านเดี๋ยวไปเจอนี่ เป็นบ้านจันเดียวแล้วมันอย่าโย่ละอีแน่
อันนี้ตั้งใจไปซื้อเลขที่บ้านไหม
เจ้าตั้งใจไปซื้อเลยที่บ้านเนาะ
ห้าเก้า
เจ้า
แต่บ่มี
คนขายแบบไม่เห็นหมอมีนี่นะเอาเก้าห้านี่เตอหน่อยนะ
ใบเดียว
ใบเดียว
ใบเดียวนะ
แล้วก็แม่ไปซื้อก็ไข่นะครับ
จำหน้าบ่ได้ละเป็นผู้ชาย ตัวสูงสูงแต่ แล้วก็เลยบ่มานะก็ถ้าพอที่มันเป็นจะมาขายแฮมก็ไอ้เนี่ยก็บ่หันมีนะ
ซื้อเหมือนเลยอย่างนี้
ซื้อเหมือนแล้ววันที่ว่าหวยออกใหม่ๆพุ่นเนาะ
อ๋อ
หวยออกครั้งแรกก็แล้ววันผูกก็ไปซื้อเลยนะซื้อไว้อันมันยังบ่มี
อ๋อเหล็กมันงาม
เจ้า
ก็ขนาด ซื้อใหม่ๆก็ยังบ่มีแล้วไหมก็ ห้าเก้าปิดเก้าห้าก็เลยได้เนาะ
ดวงดี
แล้วก็ การเงินนี่เขาอย่างนี้จะได้ครับตอนนี้
เดี๋ยวเอาเนาะให้ลูกสาวจัดการเนาะ
อ๋อ
ลูกสาว ลูกสาวบริหารนี่เตอะ แม่เท่าเลยนะแล้วแต่ลูกเลยนะเจ้า
ไอ้อย่ามดนี่มดสินแล้วก็กับนี่
หมดละหมดเขานี่ละเอา
แล้วกับพอบ้านก่อนหน้าเป็นเป็นอย่างครับเป็นมีตำแหน่ง
ตีผ้าเจ้า
นี่ก็
ตีผ้าหับจ้าง
อ๋อรับจ้าง
เจ้า
ก่อนหน้าเป็นอย่างอบตเป็น
ก็ก็ลงอบตก็ได้
เออ
เป็นผู้ช่วยสองสมัยแกนิสัยเป็นอันนี้ของเนาะนิสัยเป็นดีเจ้าบ้านเป็นหักอีแน่
อ๋อเป็นสารวัตรกำนันอย่างเต้ล่ะ
บ่ใจเป็นเป็นผู้ช่วยมาสองสมัย
อ๋อผู้ช่วย ผู้ช่วยกำนันผู้ช่วย คือว่า ผู้ใหญ่บ้านเป็นขึ้นเป็นกำนันมั้งก็ แล้วตอนนี้ได้เป็นก็
อันนี้มาเอาแกมาเอาอย่างสักอย่างเลย แกว่าซัวละไอ้น่ะเท่าละ ปล่อยให้คนหนุ่มๆ
เออ เออแต่ละคนนะ
ครับขอแสดงความยินดีด้วยแม่เนาะ
เจ้า
บุญกับบุญจูสาธุจับ
กับ จับแต่ฝนจับ
จะได้ดีใจเต้เปิ้นล่ะ
เจ้าดีใจตัวลูกหลานเนาะ
เออ
นั่นเนาะอย่าอันอันหมู่เดียวกันเนาะนั่นเนาะดีแล้วเขา
บุญกำบุญจู เนาะ
คนดี คนดีนั่นเนาะ
อืม หูนั่นสอยจีนไปท่าเลยล่ะ เออ คือเขาดีใจเต้ยไหมก็
เจ้าดีใจด้วยกัน
จะลองลวงหน้าเลยล่ะหมูนั่นนะ
เจ้าเจ้า
จับ จะได้จับจะได้นี่คือรางวัลที่หนึ่งวันหน้า
เจ้า
แล้วก็มาจู